สวัสดีครับ พบกันในรายการพลังจิตสื่อกรรม สิ่งที่จะเล่าต่อไปข้างหน้าคือภัยพิบัติต่างๆจะลุมเร้าเราเข้ามาทุกทิศทาง ความเป็นคนมันไม่แน่นอน สถานการณ์ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งภัยสงคราม เขามาคราวนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันมีเลสในนะ ภูมะเขือก็โดนโจมตีหนักนะ มันเข้าข่ายยุคอภิญญาใหญ่ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยพูดไว้นะว่ามันจะมาด้วยภัยเศรษฐกิจ แล้วมันจะลามไปถึงสงคราม ไอ้สงครามเนี่ยมันไม่มีใครอยากจะได้หรอก เพราะได้มามันมันก็ไม่คุ้มไง เพราะการเงินการทองมันจะใช้ไม่ได้ เพราะสถานการณ์มันแย่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆภัยเศรษฐกิจก็รุมเร้า ตอนที่เราก็นั่งคุยกันอยู่ตอนเนี้ยนะ เรากำลังหมกมุ่นอยู่กับพวกเขมรนะ ทางอะไรรู้ไหม ทางเนี่ยอิหร่านก็ถล่ม เอาเครื่องบินไปถล่มนะ ฐานทัพอเมริกาตรงกาตาร์ ยิงกันสนั่นหวั่นไหว มันก็น่าคิดว่าอะไรรู้ไหมสถานการณ์โลกตอนนี้มันกำลัง มุ่งหน้าตรงเข้าไปสู่ สงครามใหญ่บอกไม่ถูกนะจีนก็ส่งเครื่องบินรบมาอีกสอง ส่งไอ้นี่ส่งเรือรบมาอีกสองลำการส่งเรือรบนี่คือการขู่นะ เพราะฉะนั้นนะอะไรหลายๆอย่างในโลกเนี่ยมันกำลังมุ่งหน้าไปสู่ยุคอภิญญาใหญ่กันที่อย่างที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำกับหลวงพ่อปานเคยเล่าไว้นานแล้ว เพราะฉะนั้นสถานการณ์ทุกสถานการณ์ในเวลาเนี้ยมันกำลังบ่งบอกเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังเข้าสู่ยุคเขาเรียกว่ายุคอภิญญาใหญ่ ยุคอภิญญาใหญ่คือคนสวดมนต์ภาวนาตั้งใจทำสมาธิเพื่อให้ได้กำลังจิตขึ้นมาในที่นี้พลังจิตจะเป็นตัวดึงตัวหนุน จะเป็นบุญกุศลถ้าคนนำทำสมาธิประจำนะสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหาติพุทธามาอาอุนาโมพุทธายาวิราทโยวิเรโคนายัง เวราหิงสาเวราทาสีเวราทาสาเวราทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรม ทำประจำทำอย่างนั้นอ่ะ สวดซ้ำๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆวันละร้อยแปดจบสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้จิตมันทรงฌานให้มันเข้าตัวสมาธิ การนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยมหาสาวกจึงสำคัญมากตอนนี้ อีกอีกด้านหนึ่งของโลกอะ ทางไอ้นี่อิหร่าน ทางอิหร่านได้เอาเครื่องบินถล่มฐานทัพอเมริกาในกาตาร์ นะฐานทัพอเมริกาในกาตาร์เพราะมีเครื่องบินไงแล้ว ทางไอ้นี่ทางจีนก็ส่งเรือรบไปสองลำเหมือนไปขู่ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยสงครามสงครามมาแน่เพราะว่าอะไรรู้ไหมต่างฝ่ายต่างไม่ยอมอเมริกาเขาไม่ยอมหรอกดูอาการแล้ว สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังเลวร้ายลงไปเรื่อยๆเขมรนี่ก็ดูว่าทางจะไม่หยุดอยากจะเปิดสงครามยาวแต่คนเขาก็ตายไปเยอะแล้วนะแต่เขาอยากจะเปิดสงครามยาวผมดูอาการแล้วอะ เพราะว่านี่ก็ แอบมายิงกันเรื่อยๆคืนนี้สามสี่ทุ่มอะเขาเขาสังเกตดูคืนนี้สามสี่ทุ่มนะเขาจะสังเกตดู อย่างวันนี้วันที่สามสิบนะ วันนี้วันที่สามสิบนะเดือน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 กรกฎานะ ผมเชื่อนะหลายๆคนก็ดูดูอยู่ว่าช่วงสามทุ่มเนี่ยถึงสี่ทุ่มอ่ะ เขาจะมาอีกไหมเอาแค่นี้แหละง่ายๆเลยนะพี่เขมรจะมาอีกไหม เออเขามากันนั่นแหละดูว่าอาการอ่ะเขาเขาต้องการยึดยุทธศาสตร์ให้ได้ไง เขามาภูมะเขือมั่งมาตาเมือนทมนะ ก็นั่นแหละผมดูแล้วอาการมันยาวสถานการณ์เวลาเนี้ยโลกมันกำลังปั่นป่วนมันกำลังมันกำลังปั่นป่วนมันกำลังชิงความเป็นใหญ่กัน ปัญหามันถึงได้ลามไปทั่วโลก การสวดมนต์การทำสมาธิมันขาดไม่ได้นะท่านเป็นการส่งแผ่พลังบุญนะดูแล ดูแลขอบขันบ้านเมืองเรานะ ทำให้คนที่สวดมนต์เนี่ยไม่เจอกับภัยร้ายต่างๆผมแนะนำไว้ก่อนนะทำไว้ก่อนถ้าไม่ทำอ่ะจะอันตรายกับตัวเพราะมันคือยุคอภิญญาใหญ่ นะอภิญญาคือคนมีฤทธิ์จากการสวดมนต์ทำสมาธินะ ไปละ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับ วชิระแก้วจินดาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก และอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ชื่ออะไรนะ คุณชื่อเดี๋ยวดูดิชื่ออะไร สวัสดีนะ ภัทรพลสำเภาทองเตรียมตัวครับได้เวลาสวดมนต์ทำสมาธิแล้วครับ หลังจากนี้ไปเราจะไม่รู้ต้องเผชิญอะไรกันมั่งตอนนี้ตะวันออกกลางเขาก็ ถล่มกันอยู่นะ ก็ยังไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง นะบ้านเมืองเราก็เวลานี้ก็เป็นอย่างเงี้ยนะอย่าลืมกด Super Thanks ด้วยนะครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เดี๋ยวไปเจอกันในรายการหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ